สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับเสี่ยตั้มเจณีขณะนี้ก็เป็นเวลา 8:55 น.นะครับ หลวงตาจำเพิ่นได้ปะครับ
จำได้ไหม
เพิ่นเคยไปยางกับหลวงตาตั้งแต่ภาคเหนือครับภาคเหนือ
ฟังนะ พี่ติดตามหลวงตาครับเอาทุเรียนเนี่ยพอดีครับกลับมาเห็นก็เลยเอาทุเรียนมาด้วย
จำได้ปะ
จากแม่สาย
ทุเรียนแม่สายปู
มาจากแม่สาย
หลวงตา มาจากมาเอาทุเรียนพี่มาเอาทุเรียน
เนี่ยหลวงตาเดี๋ยวจะฝากใส่ได้ไหม
พี่เอาขึ้นรถพี่นะ
ทุเรียน ครับผม
ทุเรียน
แล้วก็จะไม่พอจะฝากไอ้ตั้งไปก็ได้
นี่เอาขึ้นที่รถนี่แหละพี่
ครับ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 จะให้เอาไปรับประเคนครับผม
สาธุสาธุครับ พี่เอาขึ้นที่รถตู้เลยนะนี่เอาขึ้นที่รถตู้เลยนะ เอาเลยพี่เอาเลยเอาขึ้นรถตู้เลย
เอาโตแล้วไป
ครับ
จะมา
ทุเรียนทั้งหมดเลยนะ
ทุเรียนหมดเลยพี่ผมไปเลยนะ
โอเค
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ไปแล้วครับสวัสดีครับผมมีโอกาสเจอกันใหม่นะพี่เนาะครับ ขายดีๆนะทุเรียนพี่ขายดีๆครับขาย ขายดิบขายดีนะครับทุเรียนของพี่ๆท่านนะครับ ก็พี่ท่านเคย
เอาพี่เดี๋ยวน้ำเมีย
น้ำมีรถข้างหลังมารับครับ พี่ท่านเคยมาติดตามหลวงตานะครับตั้งแต่ขึ้นเหนือนะครับขึ้น ภาคเหนือนะครับ แล้วก็ ที่ท่านจะเป็นอาชีพขายทุเรียนนะครับ ครับก็ที่ท่าน เคยมาติดตามหลวงตานะครับตั้งแต่ภาคเหนือนะครับแล้ว ที่ท่านก็มีอาชีพ ขายทุเรียนนะครับมารอบนี้ พี่ท่านได้มาเอาทุเรียนไปขายนะครับมาเจอหลวงตาพอดีนะครับมีโอกาสมาเจอหลวงตาก็เลยนำทุเรียน ลงมาถวายหลวงตานะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่ๆท่านด้วยนะครับ ขอให้ขายดีๆนะครับขาย ดิบขายดีครับทุเรียนสาธุสาธุครับผมสาธุครับ นี่มีขนุนนะครับ เมื่อกี้พูดเรื่องทุเรียนนะครับรอบนี้มีขนุนครับ ครับก็สวัสดีพี่น้องญาติธรรมนะครับยามเช้าๆนะครับ สาธุครับสาธุครับ สาธุ พี่คนท้องเนาะ พี่คนท้อง คนท้อง วางได้เลยครับวางได้เลยครับ ครับก็ให้ด้านหลังนะครับได้นำนม นำขนมนมเนยนะครับให้กับคนท้องนะครับที่มานั่งรอกราบไหว้ขอพรหลวงตานะครับในช่วงเช้านะครับ สาธุสาธุครับวางได้เลยพี่วางได้เลยนะครับ สาธุสาธุครับสาธุครับ เอาซ้อนกันเลยพี่เอาซ้อนกันเอาซ้อนกันแล้วจับไว้ครับผมสาธุสาธุครับ ยกน้ำยกน้ำพี่ยกน้ำ ครับสาธุสาธุครับผม ยกน้ำด้วยนะครับ ยกน้ำครับยกน้ำครับผมสาธุครับ สาธุครับสาธุวางได้เลยครับวางได้เลยครับ ล้อนะครับบีบแตรใส่หลวงตาครับ โชคให้หมานเนาะเดินทางปลอดภัยนะครับ สาธุสาธุครับ สาธุครับ วางลงได้เลยนะครับวางลงได้เลยครับ
ตาครับถวายพระธาตุปัจเจกพระพุทธเจ้า300ยอดถวายกับหลวงตาครับประคำ ถ้ำมังกรอันนี้กับพระธาตุปัจเจก อันนี้ถ้ำเขาสามยอดเป็นปัจเจกอันนี้ถ้ำมังกรเขาสามยอดครับครับครับสาธุครับ
สาธุครับสาธุครับ สาธุสาธุครับ
แต่จะอื่นได้เนาะ
คุณป้ายกก่อนครับยกน้ำก่อนครับยกขึ้นเลยยกขึ้นเลยยกขึ้นเลยครับครับผมสาธุครับ ยกถวายก่อนนะครับ สาธุสาธุครับผมหลวงตาขอรับแล้ววางได้เลยนะพี่วางได้เลยครับวางได้เลยนะครับ สาธุสาธุครับ สาธุปัจจัยหลวงตาท่านไม่รับนะพี่เก็บใส่กระเป๋าไว้ไม่ต้องฝากใครนะครับครับผมน้ำพี่เอาไปเป็นน้ำมงคลก็ได้1 ขวดครับสาธุครับผม มีน้องมีปัจจัยมาด้วยนะครับเมื่อกี้หลวงตาท่านไม่เห็นสาธุครับผมสาธุ หลวงยก
ที่ประจวบ อันนี้ครั้งที่สอง ค่ะ
ครั้งที่สอง
นี่แหละค่ะทีเนี้ยครั้งที่สองหมดนะ
ตัวนี้หลวงตาให้คุณยายเด้อหลวงตาให้คุณยายเป็นมงคลนะครับเก็บไว้ได้เลยครับครับ ครับเดี๋ยว
นี่ฝากไปให้
ข้างหลังจะมารับนะครับ สาธุสาธุครับสาธุครับวางได้เลยครับวางได้เลยครับ ยกด้วยนะพี่อันนี้พี่ถวายไหม ไม่ได้ถวายเนาะไม่ได้ถวายครับหลวงตาสาธุครับผม สาธุสาธุครับยกน้ำด้วยนะพี่นะสาธุครับ เดี๋ยวมีข้างหลังมารับนะครับ
ตีหัวนักเลย ตีหัวเลยตีหัวตีหัวดื้อดื้อนัก
<laughs> สาธุครับผม
ไก่ได้ป่ะล่ะ
ฮะ
เบาไก่
สาธุครับผมสาธุครับ ตอนนี้นะครับ หลวงตาท่านมาถึงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอกุยบุรีนะครับ สาขาอำเภอกุยบุรี
ขึ้นไป FC อันเดียวกัน
สาธุครับผมสาธุครับ ให้คุณตาเด้อหลวงตาให้คุณตานะครับ ตัวนั้นให้เด็กนะครับตัวนั้นให้เด็ก หลวงตาให้คุณตานะครับครับผม ตัวนี้ให้เด็กให้เด็กนะครับ ครับหลวงตาท่านรับแล้วหลวงตาท่านเมตตาเด็กๆครับให้เด็กด้วยนะครับ เดี๋ยว เด็กคนไหนที่ยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวมีด้านหลังมาแจกนะครับ สาธุสาธุครับ ให้เด็กเลยนะพี่นะ ให้เลยครับให้เลย ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ